ทูน่าจริงๆด้วยวะทูน่ามันอยู่ในทะเลลึกจริงๆเหรอวะนะครับ ชาวประมงต้องไปจับมันอยู่ในทะเลลึกเลยเหรอใช่เหรอวะนะครับมันใช่ความจริงไหมเนี่ยนะครับไอ้ทูน่าเนี่ย โอเคแต่ที่รู้ก็คือทูน่าต้อง ตัดสองครั้งนะฮะ สำหรับเกล็ดมันเนี่ย หนาเอาเรื่อง โอเคแล้วตัวมันก็ใหญ่ซะด้วยเออเอา แล้วก็ไอปลานี่คืออะไร Ocean Sunfish เหรออ๋อปลาพระอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมที่มันเป็นตัวแบนๆอ่ะนี่ท่านผู้ชมตัวมันจะเป็นประมาณนี้เลยนี่ปลาพระอาทิตย์เนี่ยเนี่ยแบนๆแบบนี้เลยนะครับแต่มันตัวมันดูดูเหียกๆอย่างนี้วะเนี่ยดูแบนๆเหียกๆเมียกเมียกไงไม่รู้ว่ะมาถอดเกล็ดปลามันนะครับปึ๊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 บดูซิกี่รอบ อ่าสองรอบปกติ โอเคได้เรื่องอยู่ อ๋อโอ้ยฟินอาร์ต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 โอเคอ่าแล้วต่อมาไอ้ฉลาม